จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ขอแนะนำสูตรคำนวณหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักพันสองครั้งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกห้าบวกสามนะคะ ทางเราจะทำการคำนวณสูตรคำนวณนี้หาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะ ในงวดวันที่สามสิบ สามสิบนี้มีการคำนวณสูตรนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักพันสองครั้งนะคะท่านผู้ชมเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ด สามสิบห้า สามสิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกห้านะคะได้สิบได้เลขเด่นศูนย์ ศูนย์บวกสามนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขศูนย์และเลขสามผลออกนะคะสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสามแปด สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันสองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้า สามสิบ สามสิบบวกเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันสองครั้งหกคูณสอง สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวกสี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสามนะคะได้สิบสองสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่หก สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขเก้าและเลขสองผลออกนะคะสี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันสองครั้งนะคะสองคูณสองได้สี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขเด่นสาม สามบวกสามนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขสามและเลขหกผลออกแปดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันสองครั้งศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสามนะคะได้เก้า ได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกห้านะคะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตร รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเจ็ดศูนย์นะคะ เลขเด่นเลขเจ็ดหลักสิบล่างในงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดศูนย์นะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักพันสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกเจ็ดสิบหก สิบหกบวกเจ็ดยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกห้าได้แปด แปดบวกสามนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะ เลขสามเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขสามเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ